สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาร้าน IL MI JUNG นะคะ เป็นร้านอาหารเกาหลีค่ะ ซึ่งก็อยู่ย่าน Korea Town นะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็เป็นหน้าร้านของ IL MI JUNG นะคะ ก็เป็นสไตล์บาร์บีคิวบุฟเฟ่นะคะ แล้วก็เป็นปิ้งย่างค่ะ ถึงได้ที่นั่งนะคะ เราก็รีบจับจองที่นั่งเลยค่ะ ซึ่งร้านนะคะก็จะมีสองชั้นนะคะ ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะคะ ซึ่งที่เรานั่งเนี่ยก็จะเป็นชั้นล่างนะคะ มาแล้วค่ะ น้ำจิ้มต่างๆนะคะ ซึ่งเขาบอกเลยค่ะว่าที่ร้านมาถึงเสิร์ฟไวมากๆ และที่สำคัญนะคะ ตามที่ได้อ่านรีวิวมานะคะ ก็คือว่าเครื่องเคียงนี่แน่นๆมากเลยค่ะ แล้วก็มีเยอะแถมเสิร์ฟไม่อั้นเลยนะคะ เรียกปุ๊บมาปั๊บนะคะ ได้ไวเวอร์ๆเลยค่ะ ที่ร้านนะคะก็จะมีการสั่งแบบบุฟเฟ่ต์หรือว่าแบบ à la carte นะคะ ซึ่งของเราก็สั่งแบบ à la carte ค่ะ เมนูที่เราสั่งก็เริ่มมาแล้วนะคะ ก็ส่วนใหญ่เราก็จะสั่งเมนูหมูซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าไม่ใช่คอเนื้อนะคะ แต่ถามว่าเนื้อน่ากินไหมก็น่ากินนะคะ ทุกคนต้องลองมาดูกันนะคะ เริ่มลงกระทะแล้วค่ะ หมูติดมันนะคะ ฉ่ำๆเลยค่ะ หน้าตาก็จะน่ากินประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ขอบอกเลยนะคะว่าพนักงานที่นี่ดูแลดีมากค่ะ มาย่างให้มารอพริกให้แล้วก็หั่นหมูให้นะคะ ขอแนะนำเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะ คือไข่ตุ๋นสไตล์เกาหลีค่ะ เสิร์ฟมาร้อนๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ดูสิ ควันแล้วก็ไอนะคะ ความร้อนเนี่ยยังร้อนฉ่ำๆไปเลยค่ะอันนี้เป็นเครื่องเคียงที่เราชอบค่ะ กินกับเนื้อย่างเข้ากันเข้ากัน อย่างที่บอกนะคะ พนักงานก็จะมาคอยปิ้งย่างแล้วก็หั่นหมูให้เราตลอดนะคะ ก็รอกินสบายๆไปเลยค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองปิ้งตัวเนื้อสันนอกนะคะ ก็ลองสั่งมานะคะ ก็อร่อยใช้ได้เลยค่ะ เมนูนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเขาจะมาปิ้งย่างให้นะคะสำหรับพนักงานนะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนนะคะ ตะแกรงย่างด้วยนะคะ ซึ่งอย่างรอบที่เรามากินเนี่ยนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงเนี่ยนะคะ ก็เปลี่ยนไปถึง สามถึงสี่ ครั้งเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาชิมให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งปกตินะก็ไม่ค่อยได้ทานอาหารเกาหลีเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นเมนูแปลกๆที่เราไม่ค่อยได้ทานนะคะ ก็ แต่ละเมนูก็หืมอร่อยใช้ได้เลยค่ะ เวลากินกับผักกับหมูนะคะ หรือเครื่องเคียงทุกอย่างที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ มันเข้ากันมากเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าอะไรกินกับอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าใส่ไปรวมๆไปเลยค่ะ ก็อร่อยแล้วก็คุ้มค่าเลยค่ะ ส่วนคนนี้เขาชอบกิมจิค่ะ แล้วก็เครื่องเคียงหลายอย่างเนี่ยเขากินได้ทุกอย่างเลยค่ะ ก็คือถูกใจครอบครัวเราสุดๆไปเลยค่ะสำหรับร้านนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วนะคะ ถ้าใครชอบอาหารสไตล์เกาหลีนะคะ แนะนำเลยค่ะที่นี่ IL MI JUNG นะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยคุ้มค่าค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย